สวัสดีนะครับ คันนี้มาติดฟิล์มตัวมืดนอกสว่างในนะครับ เป็น Mercedes-Benz C-Class นะครับผม นี่นะครับ คันนี้เลือกเป็น 3 step นะครับ 3 step เนี่ยจริงๆ แล้วมันใช้ฟิล์ม เปลืองกว่าเดิมนะครับ แต่ว่า เราไม่ได้คิดเพิ่มนะครับ ก็คือคิดราคาเท่าเดิมนะครับ คันนี้เลือกเป็นบานหน้าเนี่ย40 นะครับ แล้วก็ประตูคู่หน้าตรงนี้เป็น 60 นะครับ แล้วก็ รอบคันหลังเนี่ย3บานหลังเนี่ยเป็น 80%นะครับผม เน้นการมองเห็นชัดๆนะครับ เน้นการมองเห็นชัดๆนะครับ อันนี้คือด้านนอก 80% นะครับ นี่ 60% นะครับ นี่จัดให้เนียนๆนะครับ เส้นไล่ฝ้าหลังเนี่ยของรถ Benz เนี่ยจะชอบมีปัญหานะครับ แต่คันนี้เราพยายามจะ save ให้นะครับ ก็จัดให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ นี่ครับ นี่ผมพาชมด้านในนะครับ นี่ชัดแจ๋วนะครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับ โอเค ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ใช้รถยนต์รุ่นไหนอยู่จะติดตั้งกับรถยนต์รุ่นไหนก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ราคาแต่ละรุ่นจะไม่เท่ากันนะครับโอเคนะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับนี่ด้านนอกอ่ะให้ดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่โอเค